ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี English Corner Math Corner Art Corner สถาบันพัฒนาทักษะ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และศิลปะ ตอบโจทย์ผู้เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น และบุคคลทั่วไป โดดเด่นด้านหลักสูตรที่ทันสมัย เรียนรู้ผ่านกิจกรรมแนวใหม่ที่สนุก เข้าใจง่าย นำไปใช้ได้จริงอย่างยั่งยืน ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น สองแสน บาท บริหารจัดการง่าย คืนทุนเฉลี่ย สี่ถึงแปด เดือน สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
Feng Zhu ร้านเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดไอเดียแจ่มของเด็กแนว คนมีไอเดียอยู่ที่ไหนก็รวยได้ คำนี้ช่วยพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง หลายคนที่กำลังบ่นว่าไม่รู้จะทำอะไร บางทีคิดได้แต่ก็หาทำเลดีๆไม่ได้ ซึ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้ออ้าง คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่เอาปัญหามาเป็นโจทย์ใหญ่ แต่เขาจะหาวิธีว่าทำอย่างไรจึงจะแก้ไขปัญหาได้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มีอีกหนึ่งธุรกิจน่าสนใจชื่อร้านว่า Feng Zhu ซึ่งสินค้าเขาก็คือเกี๊ยวซ่าที่ดูจะธรรมดา แต่เมื่อใส่ไอเดียเข้าไปก็ได้กลายเป็นธุรกิจยอดฮิต ที่สำคัญเจ้าของร้านคือวัยรุ่นธรรมดานี่เองค่ะ อย่าลืมว่าเราอยู่ในยุคของดิจิตอล อะไรที่เป็นกระแสบางทีแค่ชั่วข้ามคืน ก็สามารถพลิกชีวิตให้คนทำธุรกิจได้เลยทีเดียว เรื่องราวของร้าน Feng Zhu ก็ไม่ต่างกัน จากจุดเริ่มต้นของอดีตสาวพนักงานโรงแรม Royal Orchid Sheraton ที่ตั้งใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แม้ว่าทำเลที่ตั้งดูจะเป็นจุดบอดที่ใครๆไม่ต้องการ ซึ่งไอเดียที่ใส่เข้าไปในธุรกิจนี้ได้แก่ หนึ่ง เปลี่ยนหัวมุมโรงแรมให้กลายเป็นฮ่องกงเล็กๆจุดที่เปิดร้าน Feng Zhu คือบริเวณหัวมุมของโรงแรม หลายคนมองว่าตรงจุดนี้คือพื้นที่ปราบเซียน นอกจากจะรับตาคนแล้วยังมีป้อมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมาบังหน้าร้าน แต่ไอเดียในการแก้ไขก็คือการจัดพื้นที่หน้าร้านให้เสมือนกับฮ่องกง โดยต้องจัดหาของเก่าๆในพื้นที่ เน้นความเป็นจีนเป็นฮ่องกงมาจัดตกแต่งกลายเป็นบรรยากาศจีนแบบร่วมสมัย ซึ่งถ้าใครเคยไปฮ่องกงก็จะเคยเห็นร้านลักษณะนี้เป็นจำนวนมาก แต่ที่นี่คือเมืองไทย และร้าน Feng Zhu ก็เนรมิตสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในทำเลที่ไม่ดี แต่สุดท้ายก็ทำให้ได้ดีและมีลูกค้ามาก สอง กระจายความเสี่ยงไม่เปิดขายสินค้าแค่อย่างเดียวทีแรกตั้งใจจะเปิดเป็นร้านไอศครีมแนวไอศครีมที่ไม่ใช้นม ไข่ ครีม หากใช้พื้นที่ทั้งหมดทำร้านไอศครีมอย่างเดียวก็คงจะดูเสี่ยงเกินไป จึงได้คิดทำอาหารคาวที่กินง่ายราคาไม่แพง และมีความเป็นหนึ่งร่วมกับบรรยากาศก็คือเกี๊ยวซ่า ที่ปรับรูปแบบจากการทอดมาเป็นแบบนึ่ง ได้ทั้งเรื่องของสุขภาพและยังทานง่าย รับประทานได้เร็ว ใช้เวลาตั้งแต่การสั่งออเดอร์จนไปถึงการนึ่งเสร็จประมาณ ห้าถึงหก นาทีเท่านั้น สาม เกี๊ยวซ่าแบบเปิดหน้าไฮไลท์ของร้าน Feng Zhu นอกจากเกี๊ยวซ่าที่นี่จะนึ่งแทนการทอดแล้วก็ยังทำแบบเปิดหน้าไม่จับจีบ เพื่อที่จะได้ใส่ไส้ได้เยอะๆกว่าเกี๊ยวซ่าทั่วไป กินแล้วเต็มปากเต็มคำ แถมยังเพิ่มความสนุกและความอร่อยด้วยท็อปปิ้งตามใจชอบ เกี๊ยวซ่า Feng Zhu มีด้วยกันถึง ห้า รสชาติก็คือ ดั้งเดิม สามก๊ก เห็ด ห้า อย่าง หม่าล่า แกงฮังเลแห้ง ซึ่งวิธีการสั่งก็คือมาถึงร้านแล้วไปรับกระดาษที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วจดออเดอร์เกี๊ยวซ่าและท็อปปิ้งที่อยากจะกินในราคาเพียงชิ้นละ สิบสอง บาท ส่วนท็อปปิ้งนั้นเพิ่มได้อีก สามถึงห้า บาทเท่านั้น สี่ ทำสไตล์ร้านขาย เทคเอาเวย์ ใครคิดจะมานั่งแช่นานๆ ที่ร้านอันนี้ขอให้คิดใหม่ อย่างที่บอกว่าด้วยพื้นที่คือจำกัดมาก ในร้านจึงมีโต๊ะกลมและเก้าอี้ไม่มาก ที่สำคัญคิวลูกค้าแน่นมาก แต่จากจุดอ่อนตรงนี้จึงได้กลายมาเป็นจุดแข็งที่ทำให้ร้าน Feng Zhu มีลักษณะแบบเทคเอาเวย์ที่ทำให้ลูกค้าหลายคนหมุนเวียนเข้ามาซื้อสินค้าได้มากขึ้น ห้า ไม่ลืมจุดแชะและแชร์ วิธีแก้ปัญหาเรื่องของทำเลยอดแย่ให้กลายเป็นยอดเยี่ยม นอกจากสินค้าดูดีมีคุณภาพ บรรยากาศร้านที่แตกต่างสำคัญคือมุมแชะและแชร์ ที่จะช่วยให้คนฮิตและรู้จักร้านได้มากยิ่งขึ้น ซึ่ง Feng Zhu ก็ไม่พลาดในเรื่องนี้กับมุมยอดฮิตที่เป็นเก้าอี้นั่งพร้อมโต๊ะยาวหันหน้าเข้ากำแพงที่ปูด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ เป็นมุมมหาชนที่ใครมากินเกี๊ยวซ่าก็ต้องอยากจะนั่งยืนโพสท่าอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญทางร้านใช้คนทำงานน้อยมาก โดยมีแค่คนนึ่งคนปั้น อีกคนคอยคิดเงิน ลงทุนบุคลากรไม่มาก บรรยากาศดีๆ ใช้กระแสโซเชียลให้เป็นยังไงก็ปัง หากใครอยากจะไปดูร้าน Feng Zhu บรรยากาศดีเหมือนร้านในฮ่องกงจริงหรือเปล่า พิกัดของร้านทางเข้าอยู่ที่ท่าเรือศรีพระยา ข้างศูนย์การค้าริเวอร์ซิตี้ ที่สำคัญนอกจากอาหารคาวหวาน ที่นี่ยังมีเครื่องดื่มแบบจีนๆ เข้ากับบรรยากาศอีกด้วย ที่รับประกันได้เลยว่าใครที่มาที่นี่ต้องติดใจในรสชาติและบรรยากาศสไตล์ฮ่องกง ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดที่ใส่ไอเดียในการทำธุรกิจแบบไม่ง้อทำเลกันเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ